สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ยใกล้จะได้กลับชลบุรีแล้วนะครับ นี่ คลิปนี้ก็ไทย อัปเดตนะครับ นี่ สวยงาม ผสมเกสรประมาณยี่สิบกว่าวัน หลังผสมเกสรนะ ลายกำลังงามเลยครับ หน่วยนี้เป็นแสนหวานเนาะ เป็นพันธุ์ไทยมาสอมครับ มันมันพายุเข้าตอนนั้น ถ่ายตอนเย็นๆนะครับ โทรศัพท์ก็จะเป็นหยังเต็ม คลิปไทยโดนๆก็บ่ได้ ให้ดูกันชัดๆนะครับ อันนี้สองลูก หนึ่งต้นสองลูกนะครับ มีกระหล่ำพร้อม ค่อยๆไปเนาะพี่น้อง แหมติดกันเลย ตัวนี้ใหญ่แห้งครับนี่สองสองโลกว่า คือ ไอ้คะแนนเขาจะเอาบ่ไหวนะครับ เพราะมันหนัก ทั้งผลคือกันครับต้องเฮ็ด ตะไคร้ร่องไว้นะครับ บางต้นก็ใหญ่อยู่แต่ว่าก็คะแนนเขาก็เอาอยู่ แต่เขาสิใหญ่ขึ้นอีกอยู่นะครับ เหลืออีก หลายมืออยู่ อีก เครื่องทางกับอีกนิดๆนะครับ เมื่อน้อยๆก็มีนะครับ พยายามถ่ายคลิปให้สั้นที่สุดนะครับ กรีนแมน ไล่ยังบ่ทันเต็มทีนะครับนี่ ยี่สิบกว่าวัน ยี่สิบสองมื้อเนาะประมาณ ตัวเฉลี่ยนะครับ จะผสมเกสรอยู่ประมาณ ผสมเกสรมีสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนเนาะ ตอนนี้ธันวา สิบสองธันวาเนี่ยคลิปนี้ นะตอนนี้ นี่ นี่คือหนึ่งต้นสองลูกนะ ยังอยู่ยังอยู่ มีปัญหานิดนึงครับเรื่องของ ราน้ำราน้ำค้างเนาะอันนั้นก็ใหญ่ครับน่าจะสองโล ตัวนี้ผสมเกสรก่อนเพื่อนนะครับ อันนี้เพิ่นจะผสมเกสรวันที่สิบแปดวันนี้ ประมาณโลหนึ่ง ปึ๊บ กรีนแมนนะครับโซนโซนนี้จะเป็นกรีนแมน ตัวนี้เป็นแสนหวานพันธุ์ไทยนะครับจากเทพมงคลฟาร์ม ต้องชูไว้เดี๋ยวมันเอาไม่อยู่เหลืออีกตั้ง ครึ่งทาง ดูลูกนี้ นี่ตะกแตนพอ ประมาณโลกว่าโลสองโลสาม อาจจะถึงโลหาอยู่เถื่อมันเจ๋อนี่ ในเบื้องรอบสวนเลย ว่ามื้ออื่นเช้าจะกลับชลบุรีแล้วนะครับ เดี๋ยวจะกลับมาอีกทีวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ถึงนี่วันที่ยี่สิบหกนะครับไม่รู้จะรอดหรือเปล่าอันนี้ลายสวยมาก สำหรับผู้ใดที่จองไว้กะ รอนิดนึงเด้อสิแขวนป้ายให้นะครับ แขวนป้ายให้ แต่พอท่านเปิดจองเป็นทางการเนาะ ให้หลังปีใหม่ก่อนครับ ช่วงปีใหม่นี่แหละครับกลับมาเดี๋ยวผมจะ เปิดจองแล้วว่าต้นเขายังยังหลอดบอ มีเหี่ยวเขียวบอนะครับ แตงโมก็มีเหี่ยวเขียวไปเนี่ยแล้วนะครับ เพราะว่าผมปลูกใส่ ขี้ควายเลยไม่ใช่น้ำไม่ใช่ปุ๋ยหมักนะครับมีแต่น้ำหมัก ให้ชมรอบสวน กินแม่น ต้นใหญ่ครับ ต้นยางใหญ่ ใบ สูง แต่ ลูกไม่ใหญ่นะครับ ลูกเล็กนิดเดียวนะครับ ประมาณถ้าได้โลนึงก็เก่งแล้วกินแม่น เป็นประสบการณ์ครับถ้าปลูกกินแม่นต้องเอาไว้ขอสูงสูง ขอสูงนิดนึงจะได้น้ำหนักขึ้นมาอีกนะครับอันนี้แสนหวาน ส่วนโยโคโบะนี่บ่มีปัญหาครับ ถือว่าทำน้ำหนักได้ดีครับ ลายยังไม่เต็มนะครับ เหลืออีกเยอะนะครับ ลูกนี้ลายสวย ลายสวยแฮะครับพี่น้อง นะครับ อย่างใดหน่วยใดก็แคปหน้าจอมาเด้อผู้ใดเบิ่งคลิป แคปหน้าจอเลยครับตัวใด ถ้ามาที่ฟาร์มเองก็ฟาร์มเล็กๆครับแบบปลูกแบบบ้านๆ ก็มาหาคุณพ่อเลย พอเราอยู่ กับผู้ใดอยากมาเบิ่งก็ให้เบิ่งนะครับบ่บ่มีการหวงเพราะว่าเป็น โมเดลแล้วก็ปลูกศึกษาอยู่แล้วครับ เป็นโรงเรือนแบบศึกษาก่อนนะครับ จังสิเฮ็ดแบบเป็นระบบค่อยๆเฮ็ดครับ ต้องศึกษาก่อนนะครับลูกเล็กๆก็มีนะครับ กินแม่นนะจะสาแห้งนะครับ กว่าจะขยายลูกกว่าจะแตกลาย นี่ แตงโมก็ใหญ่ๆ นี่ก็สองโลกว่าแล้วครับ สองโลกว่าแล้วนะครับนี่ มองว่าเสียวอยู่บ่นะครับจะไปประมาณสิบกว่ามื้อ สองอาทิตย์กลับมาเจอกัน ลูกนี้ก็ลายสวย อยากได้ก็แคปหน้าจอนะจ๊ะ อยากได้ลูกไหนกี่ลูกนะครับ ราคายังไม่ตั้งนะครับ ราคากิโลละ หนึ่งร้อยบาทถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่ไม่ต่ำกว่าร้อยนะครับ คือปลูกยากแห้งครับผม เมล็ดพันธุ์กับเมล็ดเมล็ดละสิบบาทครับ บอกไว้ก่อนเลย แต่ลูกหนึ่ง กะเต็มที่กับสองโลกว่าครับเพราะว่าตอนแรกนึกว่าสิบ่ถึงสองโลตอนนี้ถึงแล้วครับ นึกว่าจะประมาณโลห้าขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่น่าจะสองโลครับส่วนใหญ่โลแปดโลเก้าโลเจ็ดสองโล ประมาณนั้นครับ ทำน้ำหนักได้ดีอยู่ตอนนี้ครับแต่ว่ากินแม่น หน่วยใหญ่บ่ค่อยมีครับมีแต่หน่วยหน่อย ประมาณสักโลครึ่งขึ้นเห็นหน่อยๆนี่มันหนักเลยครับนี่เพราะว่าผมเอาไว้ขอข้างล่างเลยครับนี่ ประมาณขอที่แปดขอที่เก้า ขอที่เจ็ดก็ยังมีเลยครับบางหน่วยขอที่เจ็ดเอง คือหน่วยนี้หน่วยนี้คือขอที่เจ็ดนะครับนี่ เป็นบ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดครับขอที่เจ็ดนี่หน่วยนี้ หลายแล้วเดี๋ยวคลิปสิโพสต์บ่ได้ซ้ำนี่ละ โอเคบ๊ายบายเจอกันอีกทีหนึ่งวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ธันวาคมหกสามนะจ๊ะถ้าไม่ติดโควิดก็จะมาได้โอเค